สวัสดีจ้าพี่พี่จ๋าวันนี้มาพบกับช่องเศรษฐีพระเครื่องนะจ๊ะพี่พี่ วันนี้เรามาพบกันเป็น อี พี ที่ ยี่สิบสาม แล้วนะจ๊ะพี่พี่จ๋า ฝากพี่พี่ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเศรษฐีพระเครื่องด้วยนะจ๊ะพี่พี่วันนี้มีมาให้พี่พี่รับชม ห้าสิบ รายการนะจ๊ะพี่พี่จ๋า หนึ่งร้อยบาททุกรายการนะจ๊ะพี่พี่ นี่คือช่องทางการติดต่อนะจ๊ะพี่พี่จ๋า หากพี่ๆท่านใดสนใจเชิญแอดไลน์ได้ คิว อาร์ Code หรือ เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง เก้า หก แปด เจ็ด ได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะพี่ๆเดี๋ยวเราไปรับชมรายการที่หนึ่งกันได้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า รายการที่หนึ่งนะจ๊ะพี่ๆเป็นพระคู่เดิมนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่สองนะจ๊ะพี่ๆ เป็นหลวงปู่สวงนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆอยู่ในกรอบพลาสติกแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ ฝากพี่ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเศรษฐีพระเครื่องด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่สามจ้ะพี่ๆจ๋า เป็นหลวงพ่อทบนะจ๊ะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าอยู่ในตลับแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ นี่ ด้านหลังประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่สี่นะจ๊ะพี่ๆเป็นสมเด็จนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่ห้านะจ๊ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า อย่าลืมจำหมายเลข อี พี หมายเลขรายการกันเข้ามาด้วยนะจ๊ะพี่ๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะจ๊ะพี่ๆจ๋า สั่งของกันแล้วไม่ปล่อยให้ของตีกลับนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เห็นใจแม่ค้าด้วยนะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่หกนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นหลวงพ่อจุนนะจ๊ะพี่ๆ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ด้านหลังประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดจ้ะพี่ๆ เป็นสมเด็จนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ มีมาให้พี่ๆรับชมทุกวันเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่แปดนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่ ต่อไปเป็นรายการที่เก้านะจ๊ะพี่ๆ เป็นหลวงพ่อแช่มนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆนี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะจ๊ะพี่ๆ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบนะจ๊ะพี่ๆ อยู่ในตลับแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆ เข้ามาเลือกชมเลือกดูกันก่อนได้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า เข้ามาชมกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเศรษฐีพระเครื่องด้วยนะจ๊ะพี่ๆ ฝาก support ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดจ้ะพี่ๆจ๋า เป็นรูปถ่ายนะจ๊ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะจ๊ะพี่ๆ เป็นคุณแม่บุญเรือนนะจ๊ะพี่ๆสา อาจจะสะท้อนแสงนิดนึงนะจ๊ะพี่ๆ ถ้าคลิปวิดีโอไม่ชัดสามารถแอดไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ ลงให้พี่ๆรับชมทุกวันเวลาเก้าโมงเช้านะจ๊ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่สามจ้ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆ อย่าลืมจำหมายเลข อี พี หมายเลขรายการกันเข้ามาด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่นะจ๊ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้านะจ๊ะพี่ๆ เป็นหลวงพ่อทบนะจ๊ะพี่ๆจ๋า อยู่ในกรอบ อยู่ในกรอบพลาสติกแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นพระบ้านๆนะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกจ้ะพี่ๆจ๋า เป็นหลวงปู่แหวนนะจ๊ะพี่ๆ อยู่ในตลับแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ ขออภัยจ้ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ เป็นหลวงพ่อเกษมนะจ๊ะพี่ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า เข้ามาเลือกชมเลือกดูกันก่อนได้นะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าจ้ะพี่ๆจ๋า เป็นพระลีลานะจ๊ะพี่ๆ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นพระครูลุงนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆ เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นพระลีลานะจ๊ะพี่ๆ อยู่ในกรอบพลาสติกแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ แม่ค้าลงคลิปให้พี่ๆรับชมตั้งแต่เช้าเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสองจ้ะพี่ๆ เป็นพระครูโตะนะจ๊ะ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า เลือกดูเลือกชมกันให้ถูกใจก่อนนะจ๊ะพี่ๆ แล้วค่อยทักค่อยโทรเข้ามาปิดกันนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะจ๊ะพี่ๆ เป็นหลวงพ่อพรหมนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะจ๊ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า อย่าลืมจำหมายเลข อี พี หมายเลขรายการกันเข้ามาด้วยนะจ๊ะพี่ๆ แล้วก็สวัสดีพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้าจ้ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ขออภัยด้วยนะจ๊ะพี่ๆ ถ้าเสียงรถดังนะจ๊ะพี่ๆจ๋า พอดีมาแม่ค้าอยู่ติดถนนนะจ๊ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะจ๊ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆนี่ ฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเศรษฐีพระเครื่องด้วยนะจ๊ะพี่ๆเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดจ้ะพี่ๆประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า หากคลิปวิดีโอไม่ชัดสามารถแอดไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะพี่ๆประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะจ๊ะพี่ๆเป็นสมเด็จนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋าต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะจ๊ะพี่ๆเป็นหลวงปู่แหวนนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าเอ้ยขออภัยจ้ะพี่ๆต่อไปเป็นรายการที่สามสิบจ้ะพี่ๆจ๋า นี่สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆพี่ๆท่านใดสะดวกโอนโอนได้เลยนะจ๊ะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านใดไม่สะดวกโอนสามารถเก็บปลายทางได้จ้ะพี่ๆจ๋าแต่ขอคนรับของนะจ๊ะพี่ๆต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดจ้ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นพระปิดตานะจ๊ะพี่ๆนี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสองนะจ๊ะพี่ๆประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ข้างหลังก็ประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเลือกชมเลือกดูกันให้ถูกใจก่อนนะจ๊ะพี่ๆจ๋าค่อยทักค่อยโทรกันเข้ามาปิดนะจ๊ะพี่ๆต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสามจ้ะพี่ๆจ๋า เป็นหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่ๆประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆอยู่ในกรอบพลาสติกแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสี่จ้ะพี่ๆจ๋า เป็นหลวงปู่ดูนะจ๊ะพี่ๆประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋าเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ หากคลิปวิดีโอไม่ชัดสามารถแอดไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สวัสดีพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยจ้ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบห้านะจ๊ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบหกจ้ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เข้ามาเลือกชมเลือกดูกันให้ถูกใจก่อนนะจ๊ะพี่ๆแล้วค่อยเข้ามา แล้วค่อยทักค่อยโทรกันเข้ามาปิดนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแล้วก็อย่าลืมจำหมายเลข อี พี หมายเลขรายการกันเข้ามาด้วยนะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดจ้ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า เป็นหลวงพ่อพรหมนะจ๊ะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า นี่ พี่ๆท่านใดสะดวกโอนโอนให้หนูได้เลยนะจ๊ะพี่ๆหรือพี่ๆท่านใดไม่สะดวกโอนก็สามารถเก็บปลายทางเหมือน ได้เหมือนกันนะจ๊ะพี่ๆจ๋า แต่ขอคนพร้อมรับพัสดุนะจ๊ะพี่ๆไม่ปล่อยให้ของตีกลับมานะจ๊ะพี่ๆจ๋าเห็นใจแม่ค้าด้วยนะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบแปดจ้ะพี่ๆจ๋า เป็นหลวงพ่ออีนะจ๊ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเก้าจ้ะพี่ๆจ๋า นี่ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋าอยู่ในกรอบพลาสติกแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ดูให้ถูกใจก่อนแล้วค่อยทักค่อยโทรเข้ามาปิดนะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบจ้ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่ สี่สิบเอ็ดนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋าเป็นพระอาจารย์นำนะจ๊ะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า นี่ประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ ไม่ปิดเล่นกันนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเห็นใจแม่ค้าด้วยนะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดจ้ะพี่ๆจ๋า เป็นพระครูโตะนะจ๊ะพี่ๆเหรียญก็เก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบสามจ้ะพี่ๆ เป็นเหรียญโชคดีนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นหลวงพ่อเกษมนะจ๊ะพี่ๆ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ หากคลิปวิดีโอไม่ชัดสามารถแอดไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบสี่นะจ๊ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ เป็นหลวงพ่อแพรจ้ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบห้าจ้ะพี่ๆจ๋า เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะจ๊ะพี่ๆที่เข้ามารับชมนะจ๊ะพี่ๆจ๋าฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องเศรษฐีพระเครื่องด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบหกนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋าเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะจ๊ะพี่ๆ เป็นหลวงปู่แสนนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ รวยเงินรวยทองนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบแปดจ้ะพี่ๆ เป็นหลวงพ่อคล้ายนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ หากคลิปวิดีโอไม่ชัดสามารถแอดไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบเก้าจ้ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เก่าๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าสิบจ้ะพี่ๆจ๋า เป็นหลวงพ่อสุดนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่ ข้างหลังประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าสิบเอ็ดจ้ะพี่ๆจ๋า เป็นหลวงพ่อเก๋นะจ๊ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า นี่ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ต่อไปเป็นรายการที่ และรายการต่อไปก็เป็นรายการสุดท้ายแล้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นรายการที่ห้าสิบสองนะจ๊ะพี่ๆ นี่ประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆ เป็นหลวงพ่อทวดนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆ และทั้งหมด ห้าสิบสอง รายการก็จบเป็นที่เรียบร้อยจ้ะพี่ๆจ๋า ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเศรษฐีพระเครื่องด้วยนะจ๊ะพี่ๆ หากพี่ๆท่านใดสนใจเชิญแอดไลน์ด้วย คิว อาร์ Code หรือเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง เก้า หก แปด เจ็ด ได้เลยนะจ๊ะพี่ๆ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สวัสดีจ้า